สวัสดีค่ะทุกคนเลาะตลาดกันจ้า ว้าวไข่ข้าวก็มีไข่ข้าวไข่ลูกเป็นตะแซบค่ะทุกคนจ๋า เลาะตลาดแรงตลาดของถมวันพฤหัสบดีเด้อทุกคนเด้อ ตลาดนัดแรงบ้านดอนนางหงส์จ้า ว้าวร้านส้มตำแซ่บๆมีนะคะหน้าตลาดนะคะแม่ค้าสวยจ้า แม่ค้าส้มตำสวยๆเลยค่ะ โอ้ยหอมปลาร้าค่ะทุกคนจ้าหอมปลาร้ามากๆเลย ทางนี้ก็หันมาที่ร้านเจ๊บอยนะคะ มีทุกอย่างเลยเนื้อแห้งก็บูเนื้อติดมันหวานๆ
ตีนมันเขาซื้ออยู่ หูตี
ปลาโตส้มเนื้อก็มีทุกอย่างมีต้มเปื่อย ลาบน้ำตกก้อยสุกก้อยดิบจัดเต็มค่ะ ร้านเจ๊บอยนะคะแล้วยังกินนะเจ้าค่ะ
ยังรออยู่
โยอย่าประหยัดหลายเงินหาซื้อกินแน่
บอกว่าเป็น20เอามาเลยนะ
จกใบพันมาซื้อกินอย่าประหยัดหลายเจ้าค่ะ ว้าว มาชมอาหารค่ะทุกคน ร้านนี้น่าอร่อยมากเลยค่ะ ปิ้งย่างอบร้อนๆว้าวๆตับไก่ค่ะน่าทานมากเลยค่ะทุกคนจ๋าแม่ขายมาได้จากบาทคะ
ไม้ละ10จ้า
ไม้ละ10 บาทค่ะทุกคนหอมๆเลยค่ะมายืนตรงนี้ค่ะ ว้าวย่างหน้ากากฉ่ำๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า ฉ่ำๆเลยอู้ยืนอยู่ตรงนี้ก็กลืนน้ำลายค่ะอยากหอมมากเลย หอมมากเลยนะคะ ปิ้งโครงไก่ก็มีค่ะ ว้าวทางนี้ทอดเป็นตัวเลยนะคะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ ไปทุกคนเราเดินไปที่ร้านเคฟกันต่อเลยจ้า ว้าว เคฟเคฟเคฟ ร้านขนมเคฟค่ะทุกคน ไปค่ะไปกันต่อ มาดูขนมปังกันค่ะเพื่อนๆจ๋า ขนมปังน่ากินค่ะ เดี๋ยวผมกด กล้องละเท่าไหร่คะแม่20พอบ้านค่อยมาซื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ยตะเบนมาซื้อแล้วเมื่อกี้ เคฟร้านนี้อร่อยนะคะทุกคนจ๋า ทำใหม่ๆร้อนๆเลย สลัดก็มีนะคะไปเดินต่อค่ะเพื่อนๆจ๋า ว้าวๆน้ำลูกชิ้นอร่อยอร่อยจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนจ๋า
สวัสดีจ้า
พ่อบ้านฉันมาซื้อแล้วบ่ป่านะ
จ้า
นานพ่อบ้านมาซื้อแล้วนะคะมาอุดหนุนแล้วนะคะ ปลาสวยๆปลาอร่อยอร่อยปลาส้มเจ้าแซ่บเจ้าอร่อย ขายดีขายถูกนะคะร้านนี้ อร่อยสุดๆไปทุกคนเราไปเบิ้งปลาทูกันต่อจ้า ว้าว มีหลายราคามากเลยค่ะทุกคนจ๋า 15 20 30 เลือกได้ ปลาทูเจ้าอร่อยแซ่บนัว น้ำพริกปลาทูค่ะ แม่ค้าก็ยิ้มหวานนะคะ ร้านนี้ขายดีขายดีนะคะ ชมร้านนี้ต่อกันเลยจ้า พาชมความอร่อยที่ตลาดนัดแลงบ้านดอนนางหงส์นะคะ ทุกคนจ๋า ทอดใหม่ๆ กรอบๆ เลย ราคาย่อมเยาน่าซื้อค่ะ แม่ค้าก็สวยนะคะ ร้านนี้ เดินข้ามไปทางฝั่งภาคทางนะกะ บ่ได้ไปเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ ถ่ายพาชมบรรยากาศที่ตลาดนัดแลงบ้านดอนนางหงส์นะคะ ทุกคนจ๋า เป็นตลาดนัดแลงคลองถมค่ะ ร้านต้นไม้ก็มีเด้อค่ะ ร้านทุเรียนค่ะ แตงโมมีนะคะ ไปทุกคน เราเดินกลับเข้าไปในตลาดกันต่อเลยจ้ะ พ่อบ้านก็มาซื้อปลาส้มแล้ว แล้วก็ซื้อขนมก็ซื้อแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ